สวัสดีค่ะ เจเนคนนะคะวันนี้เรามาอยู่กับช่องอะไรเอ่ย
ช่องชากาแม
นะ อยู่ช่องอะไร
ปช่องมาริรักแมแล้วก็ฝากติดตามแดนนี่โรที่ช่อง
ช่อง
พี ซี Gamer ด้วยนะคะ เย้ กดกระโดดไม่ได้ ขอไปดู
เออก็คือวันนี้ถ้ามีเสียงรบกวนก็คือขอโทษด้วยนะคะ
ใช่ ในมุมมองของ
ช่องมารีรักแมวอาจจะมีเสียงรบกวนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่องกาชานี่อาจจะไม่ค่อยมีเนาะ
ชากา ชากา คุณจะยินยินช่องชื่อ Chagamap ช่องชื่อ Chagamap
เออฉันลืมเขาลืมชื่อคืนตลอดเลยอ่ะแล้วเราจะเข้าไปหรือยังเนี่ย
เข้าเหอะขอร้อง
มาเร็วๆเออเข้าเหอะรีบ
พวกเราสามสาว สามสาวนุบ
มาไปไปไป
สามสาวนุบ
เอาเอาไหนเอาไหนสามหรือ
เอาอันไหนเอาอันนี้ เอาอันไหนรออันนี้
รอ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 
รออันนี้ รออันนี้
เราสามเราสามเราเข้าไปก่อน
วายโซซาโลมันเล่นได้ไหมเนี่ย map เนี้ย กลัว map เจ๊ง ทำไมเพื่อนไม่ ที พี ไปอ่ะ
ไม่เจ๋งหรอกไม่เจ๋งหรอก
เนี่ย เพื่อนไม่
เอาเอาหน้าจุ่มเลยพี่เอาหน้าจุ่มเลย
โอเค
เอาหน้าจุ่มเลย
เพื่อนไม่ ที พี อ่ะ เพื่อน
มันก็เวลาเป็นศูนย์แล้วนะทำไมเขาไม่ไปอะพี่
เออ มันก็เวลาศูนย์ทุกอันไม่มีใครไปเลยอ่ะ หรือเซิร์ฟมัน
มาแล้วมาแล้ว
เซิร์ฟระเบิดเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
มาเร็วมาดิ แม็ก แม็กมาเข้ามาแม็กมาวิ่ง
ออก ออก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 
ออก ออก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 โอ๊ยออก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 กดออกไม่ติด
พี่หนูกดกระโดดยังไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อ เกมนี้ก็โหลดมาได้เลยบอกไป เกมนี้
เอา
พี่บอก
ไม่รู้
บอกไปตั้งแต่ต้นนะ โอ๊ยออกมา
ไอ้เอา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 
ออกมา ทำไมเพื่อนไม่ทีไป
กระผิดกระผิดกระผิด
เพื่อนไม่ทีพีไปเนี่ย โอ้
เอานี้ได้ไหมอ่ะ
เออ เอาอันนี้ได้มามันขาดอีกหนึ่งอ่ะ เอาอันนี้เราออกมา มันไม่มีอันไหนปะเซิร์ฟพังเหรอ
เอ้ ย วุ่นวายจริงๆเลยเรา
มาถึงก็แบบ มาถึงก็วุ่นวายแล้วทุกคนนี่เรายังไม่ได้เข้าเซิร์ฟไปแล้วเนี่ยทุกคนนี่ก็คือวุ่นวายแล้ว
เปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมเปลี่ยนเซิร์ฟดีไหม
เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยน
เออเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยน โอเคทุกคนตอนนี้เราได้แล้วค่ะ ตอนนี้เรามาแล้ว โอเค รอเพื่อน รอเพื่อนเออ
เข้าเข้าอันไหนอะพี่
เข้าวันนี้เข้าวันนี้เดี๋ยวนี้รอมา เข้าวันนี้ก็ได้ อันนี้อันนี้นี่เข้ามาเข้ามา
เอ้ยเข้าอันนี้เข้าอันนี้
เข้ามา เข้ามา
ไอ้
เข้ามา
เข้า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 เออดีเข้าทัน
เออ แม็กมา ใจเย็นนะแม็ก แม็กก็ต้องมากับเรา
มา
มาเริ่ม
ตอนนี้หนูชื่อแมคโดนัลด์หรือ ชื่อแมคมา
ชื่อแม็กมา
หรือชื่อมารีหรือหนูชื่ออะไร
ชื่อแม็กมา ชื่อแม็กมา แม็กมามีช่องชื่อมา
ทำอาหารให้เริ่มด้วยนะทำอาหาร
ก็ในช่อง stream หนูชื่อมารีอ่ะในช่องพี่หนูก็ชื่อแม็กมา จะชื่อ่
ไม
อะไร
ไม่เธอฉั ก็แค่แบบว่านะ
บ้านยายที่รถ
โอเค นี่ chapter หนึ่งหรือ chapter สองอ่ะ
ข้าม ไม่ข้ามไม่ข้ามไม่ข้ามนะพี่
ข้าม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 
ไม่ข้าม ไม่ข้ามอยากดู
หลังจากเวลานาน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 
หลังจากเวลานาน
นานนาน
สงสัยบ้านยายน่าจะอยู่ในชนบท นานเชียว
นี่ chapter หนึ่ง
ห้องปฏิบัติการหลังจากหนึ่ง เค เอ็ม
Finally we have อะไรด้วยนะ เดี๋ยวนี่มัน chapter หนึ่งหรือเปล่า
ตอนนี้เห็นจะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าสู่ห้องปฏิบัติการ
นี่ chapter หนึ่ง
ว้าว
แม่
มามามา
แม่
แม่
สวัสดีแม่ทำไมแม่ถึงโดนขังอยู่ใน
แม่ อ๋อสวัสดีแม่ทำไมเป็นอย่างนี้
กรงคะ
อะไรวะ
ทำไมแม่โดนขังอยู่ในกรงคะแม่คะ
แม่
อืมคงรู้ว่าจะแม่มาที่นี่หากมาในตอนก็สิ แม่รู้คงรู้ว่าจะแม่มาที่นี่เพื่อทำการทดลองทีมแต่หาตัวสูแต่ระวังเขาด้วยนะเขาจะมาเร็วๆนี้ เขาจะมาเรื่องนี้ฟันนี้ที่ส่วนตัวซะ
มาชิกมามาเนวีดาสังกอยเอลฮาฮาฮาเอลส What did it night?
ค่ะคุณลุง
เด็ กๆใช่ลุง
ค่ะคุณลุง
อ่าและเป็นวันนมโคนะชอตบังทำอย่าให้แม่งโคไอ้ฉันไม่ทำให้ดอมเลยยะฉันไม่ทำให้ฟรีๆดอกหาไม่มาจ้าฉันไม่กระพับเองไปยะ
ลุงก็ถึง
พี่เดี๋ยวเราอะต้องแอบเอาส่วนผสมที่มันไม่ใช่ส่วนผสมที่ลุงบอก
โอเค โอเค
เราต้องขึ้นมาบนนี้ก่อน
ตอนนี้หนูว่าเราไปหาข้าวให้แม่กินกันก่อนดีกว่าไปหาข้าวให้แม่กิน
เราต้องไป อย่าทุกคนอย่าลืมจับเวลาตอนนี้เราไปอ่ะเราไปทอดอาหารเราทอดอาหาร
เดี๋ยว
อย่า
อยู่ไหนอะ
ก็ต้องเอาทำอาหาร
ทำความสะอาดก่อนเราต้องทำความสะอาดก่อน
เอางี้แบ่ง
เราทำอาหาร
แถมให้ลุง
หน้าที่
ต่อนะ
สั่งมาแล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้แบ่งหน้าที่แบ่งหน้าที่พี่เป็นคนป้อนข้าวแม่
ทำความสะอาดไป
ส่วนแดนนี่โรเป็นคนทำอาหารเตรียมไว้ให้พวกเราทุกคนกิน ส่วนแม็กมาทำหน้าที่ทำตาม objective หรือว่าทำความสะอาดอะไรก็ตามที่ลุงสั่งแล้วก็เตรียมทำยาให้แม่ โอเคปะ
อ่าเราทำฉันพิมพ์ไปแล้ว
ได้ค่ะ ขอกินหน่อยขอกินขอกินข้าวหน่อยนะ
มันกินยังไงอ่ะ กินไม่เป็น
ทำความสะอาดก่อนทำความสะอาด
ก็กดที่ข้าวไง
หนูไม่เคยกินค่ะ
โอเคนะ
ขอกินหน่อย
แป๊บแป๊บแป๊บมาขอกินก่อนขอกินก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาข้าวไปป้อนแม่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่หิวข้าว
เอาเข้าไปป้อนแม่เลยป้อนป้อนป้อนแล้วก็อย่าเพิ่งป้อนอย่าเพิ่งป้อนทำความสะอาดก่อน
แม่แล้วทำไม
เดี๋ยวแม่หิว
เดี๋ยวหนูไปทำความสะอาดให้
เราว่าเราควรป้อนในตอนที่
แม่ยังไม่หิวแม่ยังไม่หิวเขาให้ทำความสะอาดก่อนแม่ยังไม่หิวแม่ยังไม่เริ่ม
ตอนนี้ทำความสะอาดแล้ว
ไม่เป็นไร
หิว
เราให้กินไปก่อน เราให้กินไปก่อน เรามีอาหารเยอะ
โอ้โห
ไม่ได้มันเปลืองข้าว
พี่มาดูที่นอนเรามาดูที่นอน
ไหน ไหนไหน
ไปดูที่นอนเรา
เออ ที่นอน แคปซูลเอ้แต่ก็ใช่นะ เวลาเป็นนักวิทยาศาสตร์นอนในแคปซูลมันจะปลอดภัยกว่าการนอนข้างนอก เพราะไม่งั้นสารกัมมันตรังสีมันจะเข้ามา
โอเคเราทำอาหารให้แล้ววางวางวางแล้ว ตอนนี้เราต้องไป
ใช่อุ้ยพี่หนูมาในห้องแม่แล้ว ห้องแม่ไม่มีสารเคมีเลยอ่ะ
เคมี
ทำความสะอาดทำความสะอาด
มีก็พี่อะทำความสะอาดไปแล้วไงตอนที่ป้อนข้าวเนี่ย เอามือหนึ่งป้อนข้าว
อ๋อเหรอ
เอามือซ้ายป้อนข้าว เอามือขวาเช็ดถูพื้นไงเล่า
ได้ด้วยเหรอ
เขาเรียกว่าคนที่มันทำงานขมักเขม้นเกินไปจน
หาทำความสะอาดให้
จนเหนื่อย
หาห้อง
หมด
ล้า
ไฟไม่เจอ
ทำความสะอาด
energy ฉันลด
หนูต้องไปห้องไหนน่ะ
แป๊บนะแป๊บนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สำรวจทำความสะอาด
หาขยะชิ้นสุดท้ายไม่เจออะพี่
โอเคเป็นฉันเหลือทิ้ง
เออจะว่าไปอาบน้ำแล้วมันได้อะไรนะ
อาบน้ำมันจะลดค่าสกปรกบนร่างกาย มันจะมีอันหนึ่งที่เป็น pollution อะหรือว่าค่า สารกัมมันตภาพรังสีอะที่มันเป็นสารสกปรกอะเพื่อไม่ให้แบบว่าเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสก่อกิน
เอออาบน้ำตรงไหนอ่ะ อาบน้ำตรงไหนอ่ะ
อ่ะทำความสะอาดให้หมดเร็วๆเออ
เราหาไม่เจอ
หืม
เราหาไม่เจอ
เออมันหาขยะไม่เจอ
เออ มันหาไม่เจออย่าบ่นดิ
เข้าใจคนทำความสะอาดด้วย
อ๋อนี่ไงอยู่ในห้องน้ำ
ไม่งั้นก็ไปทำเองสิ
ไหนห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ไหน
มันอาบน้ำตรงไหนอะพี่
เออไปห้องเหล็กอะไรอ่ะ
ฉันยัง
storage room box from the store เออนั่ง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 
ได้แล้วได้กล่องแล้ว
มันทำยังไงอะ
นั่ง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 
นั่งยังไงเรานั่งไม่ได้อะ
นี่ไงเอากล่องมาให้ละ
ทำไมเรานั่งไม่ได้อ๋อ
ขอบคุณ
นั่งได้แล้ว
เราหนู เออนั่งไม่ได้อ่ะ
Feed mom gel Feed mom gel เซล
กด sit ตรงเก้าอี้กด
เอ้า
sit ตรงเก้าอี้
โอเค ได้เลยหนูไปป้อนข้าวแม่เป็นหน้า
เลย
แพ็กมาแพ็กมา
พี่แล้วมันอาบน้ำยังไงอ่ะมันอาบน้ำยังไงอ่ะต้องการ
ฉันชื่อแพ็กมาเธออย่าเรียกชื่อฉันผิดได้ไหมแม็กมา
ไปห้องน้ำตามมา
เรียกชื่อฉันให้ถูกเถอะ
ไหนไหน
เรียกชื่อตนเองให้ถูกเถอะ โอ๊ยแม็กไม่ได้เซ็น
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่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 
นั่ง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 ลูกนั่งนั่งนั่งทุกคนนั่ง
ฉันต้องการอาบน้ำฉันต้องการอาบน้
ไม่เป็น ไม่เป็นไรค่ามันค่าหนูเท่าไหร่
เดี๋ยวพาไปอาบน้ำ
เดี๋ยวพาไปอาบน้ำ
Hey, put a number on happen how not and I tend to combo come and man you need the money.
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันแล้วไปลุกลุก
ำหนูใส่ส่วนผสมที่เป็นเป็นยาแก้ได้นะ
ไปไป โอเค โอเค
ดูหนูดูอันนี้ก่อน
เออที่ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยว
อาบน้ำตรงห้องไหนอ่ะไม่อาบน้ำตรงห้องไหน
ทำ ทำอาหารทำอาหารให้แม่เลย
อ๋อ อยู่ตรงนี้ มันซ่อนอยู่ตรงนี้
แล้วห้องอาบน้ำที่ก่อนพี่
เธอ เราจะหมด
ที่อาบน้ำก่อนแป๊บนึง
เธอ เราไม่ไหวแล้ว
ห้องอาบน้ำอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่เหรอ
เธอ มัน
เออห้องน้ำ
เธอ เราไม่ไหว เราไม่ไหวแล้วขอ
ตามหน่อย
ไม่ไหวเลย
เอาเอาอาหารไปให้แม่
โอเคได้ achievement ด้วยโอเคเรียบร้อย
เอาอาหารไปให้แม่แม่จะตาย
ได้ได้ได้ไปอยู่ใจเย็นๆ หาห้องครัวไม่เจอ หาห้องครัวไม่เจอ คนทำอาหาร ดิฉันเป็นผู้
เราเอาอาหารไปให้แม่แล้ว
ดิฉันเป็นผู้
เราทำอาหาร
ดิฉันเป็นผู้ป้อนข้าวที่ไร้ประโยชน์ที่สุดว่าดิฉันไม่สามารถหาเจอได้ว่าที่ทำอาหารอยู่ไหน
เร็วเร็วแม่จะตายแล้ว
วิ่งอยู่เออ
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
แดนนี่เราเก่งมาก
ดีดี
แดนนี่มา
ให้อีกให้อีกให้อีกไม่ต้องให้ส่งจาน
เดี๋ยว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 โอ้ energy หมด energy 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 ฉันต้องการอ่ะเบอร์ช่วยด้วย
น่ากินอาบน้ำเช้ามาก เอ้ย กินข้าว
ซอยคอย ซอยคอยนี่
โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว
help me
ตาพร่ามัว
ซอยคอยแน่คอยบอ
จะหิวข้าวอ่ะตาพร่ามัวแต่หิว
ข้อบอไว้
มากินข้าวมากินข้าวในห้องครัวนี่ห้องครัววางแล้ว
ข้าวพี่ทำไงดีอ่ะ
โอเค
ไม่หนูต้องมีพลังงานก่อน
ใช่
มันมายังมันมายัง
พลังงานหมดครับพลังงานหมด
เกมนี้เล่นยากตรงที่ว่าเวลามันกดหน้ามันกดยากอ่ะ
โอ้โหก็คือพลังงานเครื่องโคตรช้า โอ๊ยจะหิวข้าวตายแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจะหิวข้าวตาย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ้าย
นั่ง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 ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
จะหิวข้าวตายอยู่แล้วนะ
โอ๊ยโอ้โหไม
ตาย่
พาฉันมาบอกฉันมาบอกอย่ารู้
ทำไม่ได้จริงๆอ่ะ
ฉันบอกไปฉันมาว่าพวกเธออย่าไปรู้เพื่อนด้วยยังไม่ฟังคนเลย
ป้อนข้าวแม่
ตายไม่ไม่โอเคได้หิวข้าวตายแล้วแต่ว่าลุงมาบีบคอก่อนอะ
แม่ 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 แม่
ไม่แม่ตาย
ได้ achievement ด้วยได้ได้ฉากจบ bad ending มาก่อนเลยใช่ไหมเราต้องการฉากจบสองอย่างใช่ไหมแบบฉากจบ bad ending กับ good ending
เฮ้ยพี่ เรา ได้ทางจบเราได้พี่เราได้ทางจบแม่ตายเหมือนพี่อะอันแรก
เขาเรียกว่าอ่ะจริงๆไม่ต้องหรอกไม่ต้องแค่เขาหรอกทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์กี่คนกี่คนที่เคยเล่นแบบนี้มันก็ต้องได้ฉากจบอันนี้เป็นอันแรกเพียปะ
เออก็จริงนะก็คือตาเราทำยาตอนที่ลงมาเราไม่ได้ดูข้ามแม่เลย
ก็ มันก็เป็นอะไรที่ basic ป้าเราไม่ได้ไปก๊อปใครมานะทุกคนที่เราเล่นแบบของจริงนะเราไม่ได้ก๊อปใครจริงๆนะคะอันนี้เราเล่นด้วยความบริสุทธิ์สุจริต
พี่พี่พี่เข้าสิสิหรือสี่คนไปเล่นกับเพื่อนได้ไหมเล่นกับเพื่อนนะ
นะคะ มาเลย ไม่เอาเพื่อนแย่งข้าวเพื่อนแย่งข้าวมาอยู่ด้วยกัน
พี่พี่
พี่มาเลย
พี่เดนนี่โลเข้ามา
โอเคแม็กมาเดนี่โลเราจะไปด้วยกันแล้วถึงเราจะหัวโล้นแต่เราก็จะโล้นแบบมีวันที่ผมจะขึ้นมาสักวันหนึ่งเราจะไม่โล้นตลอดกาลเราจะไม่ไม่วันโล้นเหมือนลุง
มา พี่
เราจะ hairstyle เหมือนแม่
โอ้ยอยากอยากผมเหมือนแม่อะ
แม่ผมสวยแม่ผมสวยแบบซันซิลต้องเข้าเลยแม่โฆษณาเนี่ยโฆษณาอะไรเงี้ยแบบสปอนเซอร์
เออพี่หนูอยากรู้แบบว่าแม่
skip skip skip
ใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไรใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไร
เออ เราเราแบบตอนที่เราออกไปแล้วเราถามแม่ไหมว่าแม่ใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไรเผื่อเราจะแบบว่าผมสลวยแบบแม่บ้างดี
ใช้ยี่ห้ออะไร
หัวเราโล้นเชียเดี๋ยวทุกคนถ้าเกิดสมมติคลิปนี้แบบว่ามีคนดูถึงหนึ่งร้อยวิวเดี๋ยวคลิปหน้าแพ็กมาจะผมสลวยเอางี้ป่ะล่ะเราจะเอาเลยช่องใครแบบว่าถ้าช่องของแม็กมาหรือช่องของแพ็กมาคลิปนี้ยอดวิวครบหนึ่งร้อยวิวเราจะผมสลวยให้ดูไหมว่าข้างหน้าน่ะ
เราอีแดง
เอาปลาร้า Robux อะใช้ Robux ปลูกผมไง บอกเลยว่า ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ปลูกผมขึ้นไวมากแล้วเราก็อาจจะแบบว่า นอกจากปลูกผมแล้วอาจจะ
ทำความสะอาดก่อนทำความสะอาดเสร็จอ่ะเอาอาหาร้
โอ้ ย โอ
เอาอาหารไปให้แม่
พี่พี่
อะไร
พี่พี่
อะไร
หนูไม่หนูไม่ปลูกผมใน ระบบได้ไหมหนูปลูกผมในชีวิตจริงเลยได้ไหมผมในชีวิตจริงหนูคือการเหนื่อยมากเซอร์ไวสุกิ
ไม่ได้ จ้ะ แบบว่าซาโรเบิร์ตเป็นราพันเซลป้าเห็นแบบกีฬาสีอะไรแบบเนี้ยกีฬาสีก็แต่งราพันเซลไม่ใช่เหรอ นี่คือ
ก็ใช่นะแต่หนูไม่รู้ว่าลาพันเซลยังไงผมไม่ยาวเลย
เอ้ยยาวอยู่นะ
ก็คือแบบหนูคิดว่าเขาจะให้หนูปล่อยผมอ่ะหนูคิดว่าเขาจะให้ปล่อยผมเดือนอ่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาไปไอ้ไอ้ที่มันแบบคีบผมอ่ะไปคีบ
ทำความสะอาดแล้วอาบน้ำหน่อย
เอ้าแล้วทำไมเราวาร์ปมาตรงนี้ล่ะนี้
ทำความสะอาด
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะว้ามาเหมือนกัน
ทำสะอาด
ว้ามาทุก
มาต่อมาอะไร
Take box from the storage เอากล่องเอากล่อง
เอากล่องจาก ไปเอาให้หน่อยไปให้หน่อยไปเอาให้หน่อย
ได้ พี่เอาเอง
หนูนั่งรอ
เอากล่องนี้นะเอากล่อง อันนี้ละกัน พี่ขอเรียกกล่องแพนเค้กละกันนะน่าจะเป็นกล่องที่มีผลประโยชน์มากที่สุด กล่องแพน
ลุกเลยลุกเลยเตรียมนั่ง
แพ็กมามาแล้วจ้า แพ็กมาแม็กมาตอนนี้เลยมาแล้วตอนนี้
มาแล้วมาล้าง
เราจะรายงานอ๋อ
ไม่ ถ้าเป็นในห้องของ เอาไปให้อาหารไปให้อาหารไปให้
เสีย พี่เอง พี่เสียสละ พี่เป็นวีรบุรุษแห่งชาติ
ไปไป
หากมีลูกหลานมาถามก็จะ
พี่ พี่อย่าเพิ่งให้นะอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้ขอไปอาบน้ำก่อนอย่าเพิ่งให้
โอเคได้ เดี๋ยวฉันกินข้าวก่อนละกัน
น้ำก่อน
ขอกินข้าวกินปลา
เดี๋ยวตอนเนี้ยเราจะใช้เวลาตอนเนี้ยแม่จะไม่ลดตอนเนี้ยหลอดแม่จะไม่ลดเราจะใช้เวลาตอนเนี้ยทำทุกอย่างที่เราต้องการ
แม่แบบ พอแม่รู้ไงว่าอาหารกำลังมาแล้วก็เลยไม่โหลดใช่ไหม
ใช่พี่อย่าเพิ่งให้นะ
เฮ้ยทำอาหารหน่อย
ทำอาหาร
เออทำอาหารรอ
ทำรอทำรอ
วางเลยแล้วทำอาหารติดตัวไว้หน่อยก็ได้เวลาไม่มีใครไปป้อนแม่
ได้ได้
เออเนาะ
อืม
เดี๋ยวหนูจะเป็นคนบั๊กเกมให้เอง การบั๊กเกมจะเป็นทางที่ดีที่สุดที่เราจะรอด
คืออะไรอะบั๊กเกม หนูจะแฮกเกมเหรอลูกเอ้ย
ไปให้อาหารแม่เลยให้อาหารแม่
แป๊บนึง
บั๊กเกม
เลยให้
ขออาบน้ำก่อนแป๊บนึงนะใจเย็นๆนะนี่โล ขออาบน้ำก่อนโอเค
อย่าเพิ่งให้อาหารแม่นะ
ให้เลยให้เลยเดี๋ยวเราให้เอง
เรานอนเรานอนให้ energy ทุกอย่างมันเต็ม
อ้าว
นั่งก่อนนั่งก่อนพี่นั่งก่อน
เรายังไม่ energy เต็มเลยอ่ะ
ยังไม่นั่งยังไม่นั่งรอแบบ
ขอเราขอเราเอา
ปู่มา
energy ด้วย
โอ๊ยถ้าหนูได้หิวตายก่อนไหม
ไปกินไปกิน เราใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไปเลยได้ไหม
เดี๋ยวสารกัมมันตภาพรังสีที่ขึ้น พี่
จะเอาหรือยังฉันไปป้อน
คุณละพี่หนูกำลังขึ้นนะพี่
ไปป้อนเลยนะ
ไปอาบน้ำ
จะไม่ให้ไป
อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้ขอร้องอย่าเพิ่งให้
วันนี้จะได้ป้อนไหมอะทุกคน
อย่าเพิ่งให้ขออาบน้ำก่อน
วันนี้น่าจะไม่ได้ป้อนเนี่ยวันนี้น่าจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
ขอร้องขอร้อง
วันนี้น่าจะวน
ไปยืนรอตรงแม่ไปยืนรอไปยืนรอ
อาบน้ำก่อน
เครียด
เพิ่งให้อ่ะ
เล่นออกไปเลยได้ไหม
อาบน้ำก่อน
ไม่ช่วยแล้วแม่ เนี่ยเดินออกตรงนี้เลยได้ไหม อุ๊ย
เออน้องแม่เดินออกเลยได้ไหมรูก็ตั้งกว้าง
เฮ้ยเราออกได้
เร็วเร็วมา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 
ทุกคนเราออกได้ เฮ้ยเราออกได้
อย่าเพิ่งนะพี่อย่าเพิ่งนะ
อู้ อีข้างนอกนี้เราออกได้เย้เราเราออกไปแล้วเราออกไปแล้วเราออกได้แล้วเราเราพยายามทะลุกำแพงออกไปเราจำได้ว่าเราใส่สุด
อาบน้ำอยู่ ได้
shift lock เราพยายามกด shift lock
เอา
แมกมา
ยังยังหาห้องไม่เจอครับ
แมก แมกมาเสร็จยังแดนนี่โลพาแมกมากลับห้องแดนนี่โลพาแมกมากลับห้องซะโอ
โอเคจะค่ะ ได้แล้วพี่
มากลับห้องกลับห้อง
เค เดี๋ยวพี่
ก็นั่งอยู่เนี่ย
ให้อาหารเลยให้อาหารเลยให้
โอ้ยพี่ แต่ไหนเข้าหูอ่ะ หนูก็ให้
จะนั่งนั่งในมุมพี่พี่เซนเซอร์จ้า เราจะไม่เป็น
แล้วหนูก็จะไม่เรียกชื่อพี่ถูกแล้วหนูก็จะไม่เรียกชื่อตัวเองถูกตลอดไป
เพราะว่าหนูเป็นแมว
เพราะว่าหนูเจ้าหนักช่องตัวเอง
กับกระต่าย หนูจะเป็นแมวกับกระต่ายตอนนี้สรุปหนูเป็นแมวหรือหนูเป็นกระต่ายลูกเอ้ยลูกหนูชื่อแคท
หนูเจ้ารักช่องตัวเอง
ยกเลย
หนูชื่อแคทใน Roblox
นี่
หนูชื่อแคทใน Roblox แล้วหนูก็แบบ ชีวิตจริงหนูว่าเป็นนางฟ้ากระต่ายไงมันเลยย้อนแย้งกันมากเลยอ่ะ มันดูย้อนแย้ง
แต่ในชีวิตจริงหนูเลี้ยงแมวนะหนูไม่ได้เลี้ยงกระต่าย
อุ๊ย สงสัย
เลี้ยง
สงสัยว่าพี่คงจะมีเพื่อนใช่ไหมถ้าพี่ไปบ้านหนูอ่ะ
เตรียมตัวเอาอาหารไปให้แม่นะถ้าแม่เจาะเก็บครึ่งนึงอ่ะ
ได้ได้
ความหิวถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องกิน
แม่แต่ว่ามันต้องเตรียมส่งจานนะพี่เพราะว่าแม่จะหิวบ่อย
ใช่ต้องมีคนไปให้สองคนเดี๋ยวพี่ไปให้อ่าพี่ดื่มน้ำก่อนพี่หิวเพิ่งกิน
เดี๋ยวฉันไปให้ฉันไปให้ด้วย
โอเค อ่ะให้เลยให้ให้แม่เลยให้แม่เดี๋ยวนี้
ได้ได้ได้กำลังเดินไปแป๊บนึงขอกินน้ำก่อนไม่งั้นฉันตาย
เร็วเร็วเลย
แม่กำลังจะตายแม่กำลังจะตาย
วิ่งแล้ววิ่งไป
แล้วแม่จะตาย
ไป แดนนี่โล ไปแดนนี่โลวิ่งแดนนี่โล เดินไปทางไหนเธอ
เธอ ให้เธอรอบแรกเธอให้รอบสองเดี๋ยวเราให้เร็วไป
เธอ มาเร็ว มาแล้วแม่เอาไปกิน กิน stamina เราไม่มีแล้วเรา energy จะหมดเราต้องรีบกลับ เรากลับเรากลับเรากลับนอน
จะไม่ยอมโดนลุงฆ่าตายเด็ดขาด
มันจะดูไม่สวยเกินไปใช่ไหมมันจะดูน่าเกลียดอ้ายกดไม่ติด
ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
กดไม่ติด
แม่แม่ แม่เดี๋ยวเราทำ
หนูจะทำยาถอนพิษขวดสุดท้ายที่หนูจะทำได้เอือ
อ้าว
หิวข้าวตาย
อ้าว
ไหนตอนแรกก็
หิวข้าวตาย
ไหนตอนแรกก็บอกว่าแบบถ้าเกิดสมมติว่าทำไม่ได้มันไม่อยากถ้าโดนลุงฆ่าตายมันจะน่าเกลียดไม่ใช่หรอนี่ก็ตายแล้ว
ก็เนี่ยไม่ได้โดนฆ่าตายอ่ะมาหิวข้าวตายไงไม่ได้โดนลุงฆ่าตาย
เดี๋ยวแม่
อืม น่าเกลียดกว่าเดิม
เออ
ให้อาหารให้อาหาร
หนูทำได้ของทิปกว่าสุดท้าย
ขวดสุดท้ายที่ทำได้ดูชีวิต
ประเด็นก็คือ หนูหนูหนูไม่สามารถดูได้ด้วยเนี่ยหนูจมดินอยู่เนี่ยจมดินอยู่
ชีวิตมันน่าสงสาร
เดี๋ยวพี่กินอาหารก่อนหิวหิว
มันทนมากเลย ชีวิต
ชีวิตมันรันทดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใครก็ได้
ชีวิตถ้ามันจะรันทดขนาด
ไม่ มันดูได้นะ
เกิดเป็นยุง
ถ้าโยนลุงฆ่าตายอะมันดูได้แต่ดูได้
อ่ารอบต่อไปเธอเอาไปให้นะอาหารแม่
เราไม่มีอาหารเลยอ่ะ
เพื่อนลงเธอเนี่ย
เธอเราไม่มีอาหาร
เธอมาทำเธอมาทำ
เข้าอะ
ได้กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ใครนอนอยู่อ่ะใครนอนอยู่อ่ะ
พี่เอง
อ๋อ
Energy เราหมดแล้ว Energy เราเหลือศูนย์เร็วรีบ
แป๊บนึงเราต้อง ห้องน้ำห้องน้ำแล้วเราต้องอาบน้ำก่อนไม่แม่แม่อาหารกำลังไปแม่
โอ้โห
Energy เราหมด
พี่ปานเหยียบศพหนูให้หน่อยพี่ปานเหยียบศพหนูให้หน่อย
แม่ แม่แม่อย่า
แม่จะตายแล้ว
เราวิ่งอยู่เราวิ่งเราได้แล้วเราได้แล้วเราวิ่งอยู่แม่เราสละชีพ
เร็ว ถ้าจานถ้าเรากลับมาเล่นใหม่อ่ะ
มา
อีกรอบเดียวตาย
เรามาถึงแล้วเรามาถึงแม่เอาไปกินสิ
เดียว เนี่ยแม่ตาย
แม่เอาไปกิน
ดีเลย
ทำไมแม่ไม่กินเนี่ยเดินมาถึง
เอาจริงๆนะอาบน้ำมันไม่ต้องอาบทุกครั้งก็ได้นะ
ไม่เธอเราเราเอาป้อนแม่นะแต่ความหิวแม่มันไม่ขึ้น
เกมจบแม่ตาย
ไม่จริงๆแล้วอ่ะเราเดินมาถึงอ่ะเธอเราโยนอาหารมาแล้วแต่แม่ตาย
ไอ้
ไม่แม่ตายได้ยังไงก่อนเราก็ป้อนลงแม่เราป้อนแล้วแม่ยังตายอีก
สิ้นหวังมากอะพี่ไม่อยากเล่นต่อแล้วอ่ะ สิ้นหวังมากไม่อยากเล่นต่อ
แม่แม่ถ้าแม่เนี่ยแม่ก็ตายแล้วอะเนาะเรายาสระผมที่บ้านแม่แม่คงไม่ได้ใช้เราก็ขอเอาไปใช้ต่อละกันเพราะเรายังรอดอยู่ <laughs> ถูกไหมเราใช้ต่อได้ เราสามารถใช้ต่อได้
ไม่พี่แต่ว่าหนูอ่ะเอา หนูอ่ะเอายาหัวพริกไปขึ้นมาเยอะพอที่จะรักษาคนที่เขากลายเป็นโรคนั้นแล้ว แล้วเราจะแอบแจกจ่ายโดยที่ไม่ให้ลุงแก่รู้ เลยเรียกเขาว่าลุงแก่
ลุง อย่าลุงลุงเขาแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราเราสิ้นหวังแล้วสิ้นหวังแล้วสิ้นหวังแล้วไม่อยากเล่นแล้ว
จริงไม่อยากเล่นเหมือนกันอ่ะสิ้นหวังมาก
บอกเลยเอาจริงๆบ้ายิ่งเอาสิ้นหวังคนดูมันยิ่งชอบอะรู้ปะเราไปดูมาเรารู้ทริคแหละ คือเอาตรงๆปะคนดูทุก
จริงเหรอ
คนดูทุกคนนะถ้าเราไม่ทุกข์อะมันไม่ชอบไง
เออจริงนี่เรื่องจริงอันนี้เรื่อง
ใช่
แต่บางคนเขาไม่แบบ
จริง
ไม่ใช่บางคนมันก็ไม่ใช่แต่สมัยสังคมมันเป็นแบบว่า
แต่ตอนนี้ หนูอ่ะกับพี่แอนนี่โลอ่ะสิ้นหวังมาก สิ้นหวังสุดๆ
เปลี่ยนแบบเถอะ
ความ ความหวังมันอยู่ในใจ
ขอร้องเปลี่ยนแบบเถอะ
ของเธอ
ขอร้องเปลี่ยนแบบมาลิออกมา
เอาล่ะทุกคนก็แบบว่าสำหรับ part ที่หนึ่งนะคะก็ขอปิดไปแค่นี้ก่อนเนาะทุกคนถ้าทุกคนอยากให้มี part สองขอให้คลิปนี้ยอดยอดวิวถึงหนึ่งร้อยนะคะแล้วเราจะกลับมาเล่นใหม่นะเอ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะอื
อุ้ย
หนึ่งร้อยแล้วจะไม่ไกลจัง
คนจะบอกให้ว่าช่องมะลิรักแมวอ่ะยังไม่มีคลิปไหนที่ถึงยี่สิบคนดูเลยเลยด้วยซ้ำ
ทุกคนไปติดตามช่องมารีรักแมวช่อง พี ซี Gamer ด้วยนะคะ
สิบห้าเป็น
support ทั้ง น้องทั้งสองคนด้วยนะ ทั้งน้องแมงมาก็แดนนี่โรนั่นเองนะคะ ไปติดตามพวกเขากันด้วยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะ
อันนี้แชร์ทุกคนเดี๋ยวช่องมะลิรักแมวเนี่ยจะมีละครเรื่องใหม่มาให้ทุกคนติดตามดูกันนะคะ
น่าติดตามจังเลยแล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปติดตามนะคะ ช่อง Chagamap จะทำหนังเรื่องยาว ซึ่งจะเป็นหนึ่งในหนังของดิสนีย์นะคะ ก็ติดตามชมด้วยนะว่าจะเป็นเรื่องอะไรเออโอเค ก็ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบอกว่าทุกคนจะชอบนะคะ
ตอนนี้ช่องมะลิรักแมวกำลังขาดนักแสดงอยู่นะคะมีนักแสดงคนหนึ่งที่เราอยากจะชวนมามากแต่ว่ายังไม่มีเวลาไปชวนเขา
อืมโอเค ก็ทุกคน
ทุกคนก็คงเห็นชื่อเขาอยู่แหละเขาชื่อว่าขวัญนะคะในระบบที่ ฉันตั้ง เขาชื่อว่าขวัญนะคะ พี่ๆก็คงจะรู้แหละว่าใคร
รู้รู้
พี่ชีชาบอกชื่อเต็มเขาหน่อย
เอ่อไม่บอกได้ไหมไม่อยากจ่ายค่าเสียหาย ฉันไม่อยากจ่ายค่าเสียหายของการแบบว่า
โรงเรียนก็ไม่ได้ห้ามนี่พี่
อันนี้
โรงเรียนก็ไม่ได้ห้าม
ไปพูดคนเดียวแล้วกัน
เออเออก็ได้ก็ได้
เขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่าเป็นคนดีมีสังคมไม่หมิ่นประมาทคนอื่นหรือเปล่า
เรียงเรียงยาว
โอเคโอเค เดี๋ยวไปพิมพ์ชื่อบอกให้ใน คอมเมนต์นะคะ หรือถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะตั้งให้มันคอมเมนต์ได้แล้วแต่ว่ามันยังคอมเมนต์ไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรทุกคนว่าจะเป็นบางนะก็ทุกคนอย่าลืมไปติดตามมารีรักแมวแล้วก็ พี ซี Gamer ด้วยนะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ติดใต้คลิปนะแล้วก็ส่วนหนังยาวนี้จะเป็นดิสนีย์เรื่องอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามสาวขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เย้